คลิปดี คลิกดู Bugaboo TV
ทั้งหมดก็มีตามนี้แหละครับ
ผมพันตรีคิวองอาจ ขอเรียนถามดรซิมมอนส์เกี่ยวกับดวงตาปีศาจหรือว่า Evil Eyes เนี่ย มันสามารถเชื่อมต่อกับดวงตาธรรมชาติของมนุษย์ได้ยังไงครับ
ตาปีศาจเนี่ย ถูกสร้างขึ้นจากสารสังเคราะห์พิเศษ TP71 ซึ่งคล้ายกับลักษณะของดวงตาของมนุษย์ และพวกเราได้ทำการทดลองแล้วว่าไม่มี side effect หรือว่าปฏิกิริยาต่อต้านจากร่างกายของมนุษย์ ผมขอให้พันโทเปียอธิบายเรื่องนี้ต่อ
สาเหตุที่ผมและดร.ซิมอน พยายามคิดค้นดวงตานี้ขึ้นมา ก็เพราะพวกเราต้องการหลีกเลี่ยงการสูญเสียของนักรบในสนามรบและพวกเราก็ต้องการช่วยเหลือและส่งเสริมสมรรถภาพของนักรบที่ได้สูญเสียดวงตาไปแล้วโดยการใส่ Evil Eye เข้ามา แต่ที่สำคัญ ผู้ที่สูญเสียดวงตา จะต้องมาถึงเราให้เร็วที่สุดจะต้องไม่เกิน 24 ชั่วโมง
ท่านทั้งสองเนี่ยเป็นตัวแทนจากสมาคมเพิ่มประสิทธิภาพในการรบร่วมกับประเทศของเรา ในการมาครั้งนี้เนี่ยท่านได้มานำเสนอเรื่องดวงตาปีศาจให้กับทางเราได้พิจารณา ตอนนี้ทางเราเนี่ยกำลังหาอาสาสมัครตาบอดเพื่อมาทดลองใช้กับดวงตานี้อยู่
เข้าใจแล้วครับ ขอบพระคุณมากครับผม
เรื่องนี้เนี่ยต้องถือเป็นความลับนะ ให้รู้เฉพาะคนที่ประชุมอยู่ในห้องนี้เท่านั้น
แล้วถ้าผมจะขอเป็นอาสาสมัครล่ะครับ
อาคี นายเนี่ยไม่ได้ตาบอดนะ
ผมไม่แนะนำให้คนตาดีทำการทดลองนี้นะ เพราะดวงตานี้มันไม่สามารถทดแทนดวงตาของมนุษย์ได้หากการผ่าตัดล้มเหลวคุณจะเป็นคนพิการแล้วก็ตาบอดไปตลอดชีวิตผมว่าคุณอย่าเสี่ยงเลยดีกว่า
แล้วตาปีศาจ พิเศษกว่าดวงตาธรรมดาของมนุษย์ได้ไงครับ
ตาปีศาจ รวบรวมกันขึ้นมาด้วยเซลล์พิเศษด้วยกัน3ชนิด เซลล์ชนิดที่1ทำหน้าที่รับภาพแล้วส่งไปยังจอประสาทตาภาพที่เห็นจะกลายเป็นเพียงภาพขาวดำเท่านั้น ส่วนเซลล์ชนิดที่2จะทำหน้าที่เก็บแสงรังสีอินฟราเรด แล้วก็แสงในอุณหภูมิห้องปกติส่งไปเป็นพลังงานเก็บไว้ที่เซลล์ที่3ซึ่งเซลล์ที่3นี่แหละจะรวบรวมพลังงานทั้งหมดสามารถเปลี่ยนเป็นอาวุธทำลายล้างที่มีอานุภาพรุนแรงสูง และเซลล์ที่3ยังมีคลื่นความถี่สูง สามารถทำให้มองทะลุผนังหนาหรือว่ากำแพงได้ นี่คือสิ่งที่ตาปีศาจ สามารถทำได้เหนือดวงตาของมนุษย์
เฮ้ย แกเชื่อสรรพคุณที่ดรซีมอนอวดอ้างไหมวะ
ลงไปซะฉันรีบ
เอ้า ไอ้นี่ นี่แกตอบไม่ตรงคำถามนะเว้ย กลัวดอกพิกุลมันจะร่วงออกจากปากได้ไงวะฮะ ไอ้คนพูดน้อยกวนมาก
มั้ง
อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย www.bugaboo.tv คลิปดี คลิกดู Bugaboo TV